สวัสดีครับ ผม Mor-A แพทย์แผนไทยครับ วันนี้ผมก็จะมาไลฟ์ในหัวข้อ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทำให้ปวดหน่วงปวดหน่วง อักเสบเพิ่มขึ้นในผู้มีภาวะมดลูกโต เนื้องอกในมดลูก มดลูกหย่อน ถุงน้ำในรังไข่ได้อย่างไรนะครับ ในเรื่องของแอลกอฮอล์นะครับก็ โดยปกตินะครับก็ดื่มกันทั้ง เป็นสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีบางท่านนะครับนะบางท่าน ผู้หญิงของเราก็ชอบดื่มนะครับแต่หลายๆท่านก็ไม่ดื่มนะครับอันนี้เป็น ขึ้นกับส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ท่านฟังนะครับว่าผลจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ ผู้หญิงของเรานะครับดื่มแล้วเข้าไปบางท่านอาจจะดื่มชั่วคราวก็ไม่เป็นไรแต่บางท่านก็อาจจะดื่มเป็นประจำประจำนะครับว่ามันมีผลต่อระบบภายในของผู้หญิงของเรามีผล ทำให้เกิดตัว มดลูกของเรานั้นนะครับมันโตขึ้นได้อย่างไรหรือบางทีแม้กระทั่งมีเนื้องอกในมดลูกของเรานะครับหรือบางท่านก็เป็นมดลูกหย่อนหรือบางท่านก็มีปัญหาเรื่องระบบ ที่ปีกมดลูกของเราหรือเป็นซีสต์หรือเป็นถุงน้ำในรังไข่นะครับนะตัวแอลกอฮอล์นะครับที่ โดยทั่วไปนะครับก็คือในเรื่องของเหล้าเหล้าหรือสุรานะครับแล้วก็คือเบียร์นะฮะเบียร์แล้วก็ไวน์นะครับก็เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ พวกเรารู้จักกันนะครับว่า นะฮะพอทานเข้าไปพอดื่มเข้าไปแล้วนะครับมันจะมีผลเสียต่อร่างกายของเรามีผลต่อระบบภายในของผู้หญิงเราได้อย่างไรนะครับนะฮะ ตัวของ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเวลาที่เราดื่มเข้าไปแล้วนะฮะเราดื่มเข้าไปนะครับมันก็จะมีผลตั้งแต่ ครั้งแรกเลยนะก็คือปากและคอของเรานะครับพอดื่มเข้าไปนะครับตัวแอลกอฮอล์นะครับมันก็จะทำให้พวกเนื้อเยื่อที่ละเอียดอ่อนนะครับที่ปากและคอของเรานั้นเริ่มเกิดการระคายเคืองขึ้นมานะครับเป็นด่านแรกเลยนะเราเข้าปากในในปากในลำคอนะครับพอไปถึงนะฮะพอไปถึงเข้าไปที่กระเพาะและและลำไส้ของเรานะครับมันก็จะทำให้เกิดการหลั่งของ เอ่อน้ำย่อยของเราออกมานะครับยิ่งถ้าเราดื่มหนักๆนะครับถ้าเรายิ่งดื่มหนักๆนะครับมันก็จะเกิดการอักเสบของตัวกระเพาะและก็ลำไส้นะครับซึ่ง บางทีนะครับถ้าเราดื่มหนักๆและต่อเนื่องกันเป็น หลายๆชั่วโมงนะครับบางทีนะครับพวกกระเพาะลำไส้บางทีทะลุได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้านะเราทานไม่มากนะครับมันก็จะทำให้ ระยะหนักๆเข้านะครับมันอาจจะทำให้เกิดการอักเสบของกระเพาะและลำไส้เราได้เช่นกันนะครับซึ่ง ตัวในกระเพาะและลำไส้ของเรานะครับมันก็จะเป็นอุปสรรคนะครับในการหน้าที่ของตัวลำไส้นะครับเรื่องเรื่องของกระเพาะอาหารนะครับมันก็เกี่ยวข้องกับโรคการย่อยและก็การดูดซึมสารอาหารในร่างกายของเรานะครับพวกวิตามินเกลือแร่นะครับนะเช่น บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง โฟลิกรวมถึงสารอาหารอื่นๆนะครับซึ่ง ก็จะเริ่มดูดซึมที่ตัวกระเพาะลำไส้ของเรานะครับนะฮะ อพอ แอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์เวลาที่เราดื่มเข้าไปนะครับก็ซึมเข้าสู่กระแสเลือดของเรานะครับพอไปที่ตับอ่อนนะครับตับอ่อนนะครับตัวแอลกอฮอล์นะครับมันก็จะทำให้การไหลเวียนของน้ำย่อยนะครับน้ำย่อยที่ตับอ่อนนะครับมันก็คือ ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารนะครับ พอ แอลกอฮอล์ไปที่ตับอ่อนนะครับมันก็ทำให้ตัวน้ำย่อยนะครับมันไหลเวียนได้ไม่ดีนะครับมันไม่คล่องตัวนะครับหรือบางทีนะฮะมันก็จะไปเปลี่ยนองค์ประกอบของน้ำย่อยที่ตับอ่อนของเราเลยนะครับ นะ พอไปที่ตับนะฮะพอไปส่งผลที่ระบบตับตับก็เป็นอวัยวะใหญ่ของเรานะครับที่ทำหน้าที่ในการกำจัดสารพิษของร่างกายของเรานะครับพอเราดื่มหนักๆแล้วก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับนะตับก็จะเร่ง ตัวตับเองนะครับตัวแอลกอฮอล์นะครับก็เป็นเหมือนเป็นร่างกายของเราก็จะมองว่าเป็นสารพิษเหมือนกันนะครับเป็นสิ่งแปลกปลอมเหมือนกันนะครับ ร่างกายของเราก็จะกำจัดตัวแอลกอฮอล์ออกจากร่างกายของเรานะครับตัว หน้าที่ของตับนะฮะโดยปกติตับก็จะทำหน้าที่ในการสลายกรดไขมันแล้วก็ กำจัดสารพิษออกจากร่างกายของเรานะฮะแต่พอเราดื่มแอลกอฮอล์ไปบ่อยๆเรื่อยๆเข้านะครับร่างตัวตับเองก็จะหันมา กำจัดตัวแอลกอฮอล์ออกจากร่างกายของเรานะครับผลก็คืออะไรมั้งครับผลก็คือมันจะทำให้เกิดการคั่งค้างของไขมันในตับของเรานะครับซึ่งในที่สุดมันก็เกิดเกินเป็นพังผืดที่ตับนะครับแล้วก็กลายเป็น ตับแข็งได้เช่นเดียวกันนะครับนะฮะ ในส่วนของหัวใจนะครับหัวใจก็คือว่ามันจะทำให้กล้ามเนื้อของหัวใจนั้นบวมขึ้นมานะครับก็เกิดเป็นพิษกับหัวใจนะครับหรือเกิดการสะสมของไขมันในหลอดเลือดของหัวใจมากขึ้นนะครับของการสะสมของไขมันนะครับที่ในหลอดเลือดหัวใจนะครับ การเผาผลาญต่างๆนะครับจะเริ่มลดลงนะครับยิ่ง คนไหนท่านผู้หญิงท่านไหนนะครับที่มีภาวะนะครับในเรื่องของ เอ่อเป็นความดันโลหิตสูงอยู่แล้วนะครับเวลาที่เราดื่มเข้าไปนะครับมันก็จะทำให้ เกิดความดันโลหิตสูงได้เช่นเดียวกันนะครับนะฮะในส่วนของไตอวัยวะที่ไตและก็กระเพาะปัสสาวะนะครับนะฮะแอลกอฮอล์ก็จะทำให้ กระเพาะปัสสาวะนั้นบวมขึ้นนะครับนะการยืดหยุ่นก็ไม่ดีนะครับมันทำให้ตัว กระเพาะปัสสาวะของเรานะที่ ไตนะครับมันเกิดการระคายเคืองขึ้นมานะครับโดยไตนะครับเมื่อเราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปนะครับเอนไซม์หลายชนิดนะครับที่ ถูกที่ถูกสร้างนะถูกสร้างจากที่ไตของเราก็จะหยุดทำงานนะครับจะถูกยับยั้งได้นะครับโดยเฉพาะฮอร์โมนที่ที่ชื่อว่า เอ ดี เอช นะฮะหรือ Anti Diuretic นะฮะ นะครับ ตัว ฮอร์โมนตัวนี้นะครับมันจะถูกยับยั้งนะฮอร์โมนตัวนี้สำคัญอย่างไรนะครับมันก็จะ ทำให้เมื่อฮอร์โมนตัวนี้ถูกยับยั้งนะครับไตของเราก็จะดูดน้ำกลับไม่ได้นะครับมันก็ทำให้เราปัสสาวะบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นนะครับนะฮะพอทำให้ไตสูญเสีย ไตนะครับเกิดการขับน้ำไม่ได้นะครับแล้วก็ตัววิตามินต่างๆนะครับก็จะเริ่มมีปัญหานะครับนะครับ นะจะสังเกตนะครับว่าเมื่อไหร่ที่ เราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปมากๆครับมันก็จะทำให้ตัว เราเราเกิดการอ่อนเพลียนะครับตอนที่หลังจากที่เราดื่มแอลกอฮอล์แล้วนะครับนะ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะไตมันจะขับน้ำแล้วก็พวกวิตามินเกลือแร่ต่างๆออกมากนะครับแล้วก็ทะเลทำให้เราเหมือนขาดน้ำแล้วก็เพลียนะครับนะฮะ นะครับตัวแอลกอฮอล์เองนะครับเมื่อไหร่เมื่อเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดของเรานะครับ มันก็จะทำให้ ดูดซึมเข้าสู่ในกระแสเลือดเรานะครับก็ ในหลอดเลือดของเรานะครับก็จะเชื่อมโยงไปที่เซลล์นะเซลล์ของเราก็จะได้รับแอลกอฮอล์ค่อนข้างจะรวดเร็วเลยนะครับนะฮะ นะครับมันก็จะมีผลทำให้นะครับ เลือดของเรานะครับเกาะตัวเป็นก้อนนะครับทำให้เกิดการไหลเวียนของเลือดเราได้ช้าลงการจับออกซิเจนก็ช้าลงเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็คือเมื่อไหร่นะครับที่ออกซิเจนเราน้อยลงนะครับการ สร้างเม็ดเลือดแดงของเราก็จะน้อยลงนะครับรวมถึงนะครับความสามารถของเม็ดเลือดขาวนะครับในการกำจัดเชื้อโรคของเราก็จะน้อยลงน้อยลงเช่นเดียวกันนะครับนะฮะ ซึ่ง มันก็จะมีผลต่อการแข็งแข็งตัวของเลือดเราเช่นเดียวกันนะครับเรื่องสมองนะครับมันก็จะไปกดทับเรื่องของประสาทส่วนกลางนะครับเมื่อ เราดื่มเป็นประจำประจำนะครับก็จะทำให้เราเสื่องซึมนะครับเหมือนตัวเนื้อสมองนะครับมัน ทำงานหรือการถูกทำลายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับนะจะสังเกตนะครับว่านะครับ ในเรื่องของแอลกอฮอล์นะครับถ้าผู้หญิงของเรานะครับที่ดื่มกันเป็นประจำประจำนะครับในฤทธิ์ของแอลกอฮอล์เองนะครับไม่ว่าจะเป็น ฤทธิ์ของตัวเหล้าเหล้าก็มีฤทธิ์เป็น ตัว ค่อนข้างจะร้อนนะครับร้อนแล้วก็ตัวเบียร์ไวน์นั้นก็มีความร้อนด้วยนะครับและเป็นของหมักดองด้วยนะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับเวลาที่สังเกตนะครับว่าอาการของเรานั้นจะค่อนข้างจะกำเริบหรือบางที ช่วงแรกๆอาจจะยังไม่เป็นนะยังไม่ เป็นเนื้องอกหรอกแต่ว่า เราดื่มเป็นประจำเรื่อยๆเข้านะครับมันก็จะส่งผลให้ เกิดการเป็นก้อนขึ้นมานะครับมันเกิดเป็นก้อนขึ้นมาได้อย่างไรนะครับนะอย่างที่ผมได้พูดในทุกไลฟ์แล้วนะครับว่านะฮะ ตัว นะตัวเหล้าเองนะเหล้าเบียร์ไวน์เองนะครับมันเป็นตัวการสำคัญที่จัดว่าในรูปของอาหารแสลงนะครับอาหารแสลงนะครับการที่เราเกิดก้อนขึ้นมาได้นะครับก่อน เกิดเป็นก้อนหรือมดลูกโตมดลูกอักเสบเป็นเนื้องอกมดลูกถุงน้ำในรังไข่ได้นะครับมันมีที่มานะครับก็คือตัวเรื่องของ ร่างกายของเราเองผู้หญิงของเราเองนะครับมีภาวะไขมันในเลือดค่อนข้างสูงเลือดจางไขมันสูงเลือดจางเป็นเวลานานติดต่อกันนะครับเมื่อไหร่ที่เกิดภาวะนี้ขึ้นมานะครับร่างกายของเราก็จะเริ่มเกิดการอักเสบขึ้นมา ไขมันสูงเลือดจางนะครับมันพาให้เรา ทำให้ภูมิในร่างกายของเราเริ่มทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมาพอภูมิในร่างกายของเราทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมานะครับนะครับก็คือมีแนวโน้มที่มีภาวะ เป็นโรครูมาตอยด์พุ่มพวงเกิดขึ้นมานะครับ ใน ตอนนี้นะครับเรื่องของการอักเสบเกิดขึ้นในร่างกายของเรานะครับพอเกิดการอักเสบในร่างกายของเรานะฮะ สิ่งที่มันอักเสบก็คือนะฮะไขมันสูงเลือดจางแล้วนะครับปกตินะฮะภูมิ ในร่าง การที่เราไขมันสูงเลือดจางนะครับมันทำให้ภูมิในร่างกายของเราทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมานะครับภูมิในร่างกายของเรามีหน้าที่ในการกำจัดเชื้อโรคและก็สิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ร่างกายของเราครับแต่ว่าเมื่อไหร่นะครับที่ ไขมันสูงเลือดจางเป็นเวลาติดต่อกันนะครับภูมิของเราจะทำงานผิดเพี้ยนภูมิของของเราเองจะทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเองนะครับมันก็ทำให้เกิดการเสียในทั่วร่างกายของเราขึ้นมานะครับคราวนี้นะครับตัว อพอเกิดการอักเสบขึ้นมานะครับ ตัวของ จากภาวะของเรานะครับที่มีไขมันในเลือดค่อนข้างสูงใช่ไหมครับมันก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นนะครับเอาไขมันก้อนเล็กๆนะครับมารวมตัวกันรวมตัวกันมากขึ้นมากขึ้นที่เรียกว่าภาวะที่เกิดรูมาตอยด์โหนดขึ้นมานะครับจากก้อนไขมันเล็กๆก้อนไขมันอาจจะเป็นก้อนหรือเป็นพังผืดนะที่แทรกอยู่ตามตัวมดลูกของเรานะครับถ้าแทรกตามมดลูกของเรามันก็อาจจะทำให้มดลูกเราโตขึ้นโตขึ้นนะครับหรือเป็นจุดเป็นก้อนก้อนขึ้นมาก็ทำให้เกิดเป็นเนื้องอกที่มดลูกของเราหรือบางทีเป็นทั้ง ยวงเลยแล้วก็หย่อนลงมาเป็นภาวะมดลูกหย่อนหรือเกิดที่ปีกมดลูกของเราไม่ว่าจะเป็นกลายเป็นถุงน้ำหรือเป็นเนื้องอกนะครับมันก็ทำให้เราเป็นซีสต์หรือเป็นเนื้องอกที่รังไข่เราของเราได้ได้เช่นเดียวกันนะครับ มันเกิดภาวะแบบนี้ขึ้นมานะครับโดยอะไรนะฮะโดยมีตัวอาหารแสลงนะครับเป็นตัวเร่งเป็นตัวเร่งที่ให้เกิดการอักเสบให้ทุกอย่างมันดำเนินกันไปรวดเร็วเลยนะครับอาหารแสลงเช่นปลาร้าปลาเจาะผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลขึ้นในไข่นะครับแล้ว ตัวของแอลกอฮอล์ที่ผมพูดไปตั้งแต่ว่าเราดื่มเข้าไปจนถึงอยู่ในระบบประสาทในเซลล์สมองของเรานะครับสิ่งที่สำคัญก็คืออะไรไหมครับก็คือว่าตัว ของ เหล้าเบียร์ไวน์นะครับนะเหล้าโดยเฉพาะเบียร์ไวน์เองนะครับเป็นของหมักดองนะครับหมอของหมักดองนะครับที่ไปเร่งการอักเสบในร่างกายของเราเรามีภาวะร่างกายที่เสียสมดุลอยู่แล้วมันก็ยิ่งการเร่งการอักเสบนะครับแล้วก็ตัวของ แม้ทั้งเบียร์ไวน์เองนะครับก็เป็น มาจากแป้งน้ำตาลค่อนข้างเยอะๆนะครับส่วนประกอบคือหลักๆมาจาก การหมักของ ไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้หรือมาจากพวกข้าวพวกอะไรต่างๆนะครับก็ ส่วนใหญ่นะครับมาจากพวกแป้งน้ำตาลค่อนข้างเยอะๆนะครับแล้วก็เป็นของหมักดองนะครับมันก็ยิ่งทำให้ เราเองนะครับ มันเกิดภาวะการอักเสบในร่างกายของเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับนะผมเองผมแนะนำให้นะครับว่าท่านใดที่อาจจะสังสรรค์บ้างนะครับผมจะบอกคนไข้นะครับว่า โดยคนปกติโดยทั่วไปนะครับก็ควรจะดื่มเหล้านะดื่มเหล้าแต่ว่าดื่มเหล้านานๆต่อๆกันอันนี้ท่านทราบอยู่แล้วนะครับว่ามันก็ไม่ดีต่อสุขภาพของเรานะครับเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงงดนะครับนะฮะแต่ว่าท่านใดนะครับที่ มีภาวะตัวมดลูกโตมดลูกหย่อนมีระบบภายในปัญหาการอักเสบของระบบภายในของผู้หญิงของเราอยู่แล้วนะครับก็ควรจะงดพวกเครื่องดื่มที่เป็นพวกแอลกอฮอล์นะครับเพราะว่าอะไรนะครับพวก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหมดมีฤทธิ์ร้อนแล้วก็เป็นของหมักดองนะครับมันจะยิ่งทำให้ภาวะการอักเสบในมดลูกของเรานะครับอักเสบของระบบภายในของผู้หญิงของเรานั้นยิ่งกำเริบมากขึ้นมากขึ้นมันทำให้ เราเองใช้ชีวิตลำบากนะครับนะฮะในไลฟ์นี้นะฮะผมก็อยากจะฝากไว้นะครับว่านะครับเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเป็น ในในปฏิกิริยาการเกิดการอักเสบของร่างกายเกิดการอักเสบของมดลูกก็คือมันเป็นอาหารแสลงนะอาหารแสลงและเป็นสิ่งที่ไปกระตุ้นโรคของเรานั้นนะครับให้ดำเนิน เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มความปวดความทรมานมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ในทาง ดีที่ดีนะครับก็คือว่านะครับยิ่งนะครับถ้าถ้าท่านใดนะครับที่มีสามีนะครับสามีนะครับการหลับนอนการมีเพศสัมพันธ์กันใน คนที่เป็นแฟนกันสามีภรรยาเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ได้เรื่องที่น่าอายอะไรนะครับผู้หญิงของเราบางทีนะครับเราอาจจะไม่ได้ดื่มคือดื่มแอลกอฮอล์นะครับแต่ว่า พอสามีเรานอนด้วยนะครับ ตัว แต่ถ้าถ้าเป็นสามีของเราดื่มดื่มเป็นประจำประจำประจำนะครับนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คืออะไรครับก็คือว่าอาหารต่างๆที่สามีของเราทานเข้าไปเครื่องดื่มอะไรต่างๆเครื่องดื่มไม่ว่าเหล้าเบียร์หรือทุกอย่างที่สามีของเราดื่มเข้าไปนะครับเขาก็จะมีเป็นส่วนประกอบในการสร้างตัวน้ำเชื้อและอสุจิของสามีของเราหรือของแฟนของเรานะครับเวลาที่สามีของเราแฟนของเรานะครับมามีเพศสัมพันธ์กับเรามาหลับนอนกับเราแล้วก็ หลั่งเข้าไปในช่องคลอดของผู้หญิงของเรานะครับผู้หญิงของเรานั้นนะครับก็จะได้รับทั้งอาหารแสลงแล้วก็ได้รับเหมือนกับเป็น เครื่องดื่มนะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหมือนกันนะครับที่ ถูกทุกสิ่งทุกอย่างที่แฟนของเรา ทานทานเข้าไปนะครับก็จะถูกสร้างไปเป็นตัวน้ำเชื้ออสุจินะครับมันก็ทำให้ผู้หญิงของเรานั้นนะครับได้รับอาหารแสลงนะครับได้รับเหล้าเบียร์ไวน์โดยทางอ้อมเช่นเดียวกันนะครับอาจจะไม่ได้แบบตรงๆนะครับแต่ว่าผ่านเข้ามานะครับในช่องคลอดของผู้หญิงของเรานะครับผู้หญิงของเราอาจจะระวัง ทุกอย่างนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสามีของเราดื่มประจำประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันเป็นเรื่องปกตินะครับเรื่อยๆนะครับแน่นอนนะครับว่าผู้หญิงของเราเองนะครับก็จะได้รับตัวอาหารแสลงเข้าไปเช่นเดียวกันสิ่งที่สามีเราทานนะครับเราก็จะได้รับเช่นเดียวกันนะครับเราเองก็ ต้องค่อยๆคุยค่อยๆค่อยๆคุยกันกับแฟนเราสามีเรานะครับว่าเป็นไปได้นะครับก็อยากจะ ให้สวมถุงยางอนามัยนะครับหลายท่านนะครับบอกว่าคุณหมอเอาตรงๆเลยนะครับหลังนอกหลังในนะครับคง พูดแบบนี้นะครับคงไม่ใช่ลามกนะครับนะฮะหลังนอกหลังในมีผลไหมคุณหมอนะครับ ผมก็บอกคนไข้นะครับที่กล้าเล่าเพราะคนไข้ถามนะฮะก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับหลังนอกหลังนอกหลังในเหมือนกันนะครับก็คือดีที่สุดนะครับก็คือให้ สวมถุงยางอนามัยแล้วกันนะครับแล้วก็จะปลอดภัยนะครับกับตัวผู้หญิงของเรานะครับนะคงไม่ใช่เรื่องที่ลามกอะไรนะครับแต่ว่า นะฮะ อยากจะให้ทุกอย่างในครอบครัวของเรานะครับดำเนินไปเป็นปกตินะครับแล้วก็ แม้กระทั่งเวลาที่รักษากันก็ตามนะครับผมเองผมบอกนะครับว่าถ้าผู้หญิงของเรารักษาตัวแล้วนะครับเมื่อไหร่ที่ตัวของมดลูกของเราเริ่มยุบลงแล้วนะครับถุงน้ำ เราแข็งแรงแล้วเราไหวแล้วนะครับนะฮะผมเองผมก็ไม่ได้ไม่ได้ขาดอะไรนะครับการที่สามีภรรยาจะมาหลับนอนด้วยกันเป็นปกติแต่เพียงแต่ว่านะครับขอให้สวมถุงยางอนามัยแล้วกันนะครับนะฮะเราต้อง ค่อนข้างจะ balance หรือว่าทำให้ชีวิตของครอบครัวมันสมบูรณ์สมดุลไปเรื่อยๆนะครับนะก็ไป เป็นสิ่งที่เอามาฝากทุกๆท่านแล้วกันนะครับนะฮะนะครับนะฮะในการรักษาของ Mor-A แพทย์แผนไทยในคลินิกนะครับผมเองผมก็จะมียา แผนโบราณให้ท่านนะครับยาชุดแรกก็เป็นยาชุดปรับสมดุลนะครับที่จะไปทำให้การอักเสบภายในของผู้หญิงของเรานั้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากในชุดแรกปรับสมดุลสี่สิบวันแล้วนะครับก็จะมียาชุดฟื้นฟูนะยาชุดฟื้นฟูให้ท่านทานต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่โดยส่วนใหญ่นะครับคนไข้ถ้าตั้งใจรักษาจริงๆนะครับอาการต่างๆจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่ช่วง สี่สิบวันเดือนสักสี่สิบวันสองเดือนสามเดือนแรกแล้วนะครับนะครับ การรักษาไม่ได้ยากอะไรเพียงแต่ว่าคนไข้เองนะครับต้องให้ความร่วมมือในการรักษากับหมอก็คือทานยางดของแสลงอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็ นะครับตัวอาหารการกินที่ผมแนะนำให้นะครับก็ควรจะ ปฏิบัติตัวอย่างต่อเนื่องเลยนะครับระบบภายในของผู้หญิงของเราที่ท้อแท้สิ้นหวังไม่มีทางรักษาเป็นซีสต์แค่เป็น เนื้องอกในมดลูกแค่สองเซนสี่เซนอะไรอย่างนี้นะฮะอันเนี้ยอย่างจิ๊บจ้อยนะครับคนที่มารักษากับผมบอกตรงเลยเป็นสิบกว่าเซนขึ้นไปนะครับแต่ว่าพอตั้งใจรักษากันแล้วก็ทำไปเรื่อยอดทนทำไปเรื่อยมันสามารถยุบยุบยุบลงได้โดยที่เราไม่ต้องไปผ่าตัดนะฮะหลายทุกทุกไลฟ์เลยนะครับผมบอกว่าการผ่าตัดแล้วนะครับมันไม่ใช่ว่าจะทำให้ทุกอย่างมันจบไปไม่นะครับมันเหมือนว่าปัญหาเฉพาะหน้ามันเบาบางลงแต่แน่นอนนะครับว่าปัญหาในเรื่องของครอบครัวนะครับท่านบางท่านบางคนไข้หลายท่านเล่าให้ผมฟังนะครับว่าตัดไปแล้วมันก็งอกใหม่งอกใหม่ขึ้นมา งอกใหม่ขึ้นมาตัดมดลูกออกก็ไปที่รังไข่ไปที่เต้านมเป็น ทุกสารพัดอย่างเลยนะครับเพราะว่าเราไปแก้ที่ปลายเหตุนะครับแล้วก็เรื่องของครอบครัวนะครับสารหล่อลื่น ที่หลั่งออกมาในช่องคลอดของผู้หญิงนะครับเวลาที่มีเพศสัมพันธ์มันก็ไม่มีพอมีอะไรกันมันก็ปวดแสบปวดร้อนหรือมันกันเหม็นเบื่อสามีเลยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบางครั้ง เราตัดสินใจครั้งเดียวผิดพลาดนะครับมันทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเลยนะเรื่องของครอบครัวของเราบางทีเราเองนะครับสามีบางท่านนะครับเข้าใจก็ดีไปบางท่านก็ เรื่องตรงนี้ยังไม่หมดนะครับก็เริ่มออกนอกบงนอกบ้านอะไรไปนะปัญหาครอบครัวตามมาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับผู้หญิงท่านใด พวกผมพวกเรานะครับนะที่มาฟังไลฟ์แล้วผมก็อยากจะให้ตั้งใจรักษาตัวเองนะครับถึงอาจจะยังไม่มีความพร้อมในการที่จะมา รักษาเต็มรูปแบบนะครับก็ขอให้ท่านนะครับ ปรับอาหารการกินอย่างที่ผมบอกไปอาหารที่เรากินได้ก็คือหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองนะครับ ทาน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนผักที่ทานได้ผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีนะครับอันนี้ทานในสัดส่วน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผลไม้ก็แอปเปิลกับฝรั่งแล้วก็พุทราที่เรียกพุทรานมสดนะครับก็ทานพอล้างปากพอเครื่องปรุงก็เป็นเกลือน้ำปลา เกลือน้ำปลาซอสถั่วเหลืองนะครับซอสถั่วเหลืองธรรมดานี่ทานได้นะครับแล้วก็ทานไปส่วนแป้งน้ำตาลแล้วก็ทานให้น้อยลงน้อยลงนะครับให้ทานให้น้อยน้อยลงนะครับท่านใดที่ เมื่อก่อนนะครับเรายังดื่มแอลกอฮอล์ยังมีสังสรรค์อะไรกันอยู่นะครับผมเองในส่วนตัวลึกๆนะครับก็อยากจะให้ท่านหยุดนะครับหยุดแล้วก็งดไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีมีแต่สิ่งที่ส่งผล ทำให้ตัวระบบภายในของผู้หญิงของเราไม่ดีเลยนะครับยิ่งแย่ๆที่สุดที่สิ่งที่เราพกกลัวก็คืออะไรครับก็คือมะเร็งแน่นอนนะครับว่าในวันวันหนึ่งในจุดจุดหนึ่งที่ โรคมันดำเนินต่อไปแน่นอนนะครับมันจบที่มะเร็งแน่นอนนะครับก็อยู่ที่เราเองนะครับเราจะเริ่มต้นดูแลรักษาตัวเองอย่างไรนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าถึงยังไม่มีกำลังที่จะมากินยากันนะฮะมาดูแลกันเต็มรูปแบบนะครับก็ไปงดของแสดงแล้วปรับก็อยู่กันกินใหม่นะแน่นอนนะครับว่าถ้าเราทำได้นะครับทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นแน่นอนอาจจะไม่สมบูรณ์แบบไม่เร็วเท่ากับอยู่กับ Mor-A แน่นอนแต่ว่ามันดีขึ้นจริงๆนะฮะมันดีขึ้นจริงๆนะครับก็ฝากไว้นะครับ แล้วก็ หากท่านใดนะครับที่อยากจะรักษากับ Mor-A แพทย์แผนไทยกับคุณหมอหนิงณัฐปราชญ์ที่แพทย์แผนไทยนะครับผมเองก็ได้ให้ ช่องทางการติดต่อไว้หลายๆช่องทางเลยนะครับระยะทางไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการรักษาที่สำคัญที่สุดก็คือท่านต้องปฏิบัติตัวตามที่ผมเองแนะนำให้เท่านั้นเองนะครับนะก็หวังว่าไลฟ์นี้นะครับก็คงเป็นประโยชน์นะครับเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท่านที่ ยังดื่มแอลกอฮอล์อยู่แต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่ดื่ม ไม่ได้ดื่มอยู่แล้วก็โชคดีไปนะครับนะท่านใดที่ ฟังจบแล้วนะครับก็อยากจะขอบคุณ Mor-A แล้วก็ทีมงานนะครับฝากท่านช่วยกดติดตามช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยให้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเองแล้วก็ทีมงานนะครับที่จะทำคลิปทำไลฟ์ดีๆมาฝากทุกๆทุกๆท่านนะครับนะครับก็ขอขอบคุณล่วงหน้า แล้วกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ